สวัสดีแม่สุค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะคะ สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะถอนตอนปวดหมอไม่ถอนให้หมอบอกว่ามันเสี่ยงติดเชื้อ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นหนักอาจจะได้แอดมิดนะคะ มันคือคือจังมันเสียหูในละบ้านหนูจะไปถอด มันปวดรัดเลย ก้อนหนานี่มันบ่ปวด แชร์ให้แล้วกับพระคุณค่ะ ก็เลยนัดจะไปถอนวันที่สิบหกนะคะ นัดมาสามปีแล้วว่าได้ถอนนะเกือ ได้แชร์แล้วจ้าขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณที่กดติดตามน้องแอดไว้นะคะ ก็จะพยายามไลฟ์ให้ชมทุกวันนะคะ ถ้าไม่ไลฟ์เพจ บ้านสายลุงก็จะไลฟ์เพจพี่แพทนะคะ เอ่อแพทพิรพัฒน์แฟนเพจนะคะ เพราะว่านี่ไลฟ์เพจอายนะคะ ประมาณนั้นค่ะเปลี่ยนสคริปต์เพราะว่า ก็ น่าน่าจะหลายเพลงอยู่นะคะ ช่วงตอนหัวค่ำคุณครูเอกคุณครูมินีก็ซ้อม ซ้อมให้พี่ๆแดนเซอร์นะคะ ที่หมองได้ซ้อมก็ ซ้อมนะคะ ซ้อมอยู่ข้างโบสถ์อยู่ข้างเมรุก็ต้องซ้อมนะคะ ซ้อมอยู่ในป่าก็ต้องซ้อม ชีวิตหมอลำไม่ได้สบายนะคะพี่น้องลำบากค่ะ กินกลางดิน <laughs> นอนกลางดินกินกลางทรายนะคะ เมื่อคืนเนี่ยงานอยู่ชัยภูมิฝ่าห้องอ้อมเวทีอยู่หน่อยรังยันฝนตก เตยลาแล้วจ้า วันนี้น้องก๊อตใส่ชุดเพชรสีดำขึ้นจังเลย แต่ว่าบางคนใส่สีดำก็บ่ขึ้นเลยค่ะพี่น้อง เดินทางปลอดภัยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ เราใส่สีแดงเลือดหมูค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ตอนนี้พี่ๆศิลปินก็ไม่สบายกันนะคะ ใครสีแลนงานเองใครสีล่ำนะคะ หมอกก็ลงแห้งนะคะ เต้ยลาแล้วค่ะทุกคน มาแรงพอกันอยู่อำเภอน้ำพองนะคะจังหวัดขอนแก่น พี่น้องมาหลายอีหลีค่ะ หนองไผ่ เพชรบูรณ์ ใครอยากดูช่วงลำนะคะน้องเอสแชร์ไว้อยู่หน้าเพจนะคะลุงยุทธมักม่วนไลน์นะคะ เดินทางปลอดภัยค่ะขอบคุณค่ะ หรือว่าหนีมาทางน้ำหนาว นอนก่อนเลยค่ะเมารถ คนขับก็ขับไปนะคะ ขอเจอ ขอเจอน้องลุงไลฟ์สด ให้ชมด้วยนะคะได้ค่ะ เดี๋ยวน้ำข้างไปไหนละ ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวจะพาไปหลังเวทีสักครู่นะคะ อาจารย์นักดนตรีก็กำลังเก็บ เครื่องดนตรีนะคะ แต่ละพื้นที่นะคะก็จะมีสำเนียงการพูดที่แตกต่างกันไปนะคะทุกคน อยู่เลยก็บอกอีกแบบหนึ่งอยู่ชัยภูมิก็บอกอีกแบบหนึ่งนะคะ เท่ากับเป็นสำเนียงที่น่าฟังนะคะน่าฟังทุกพื้นที่เลย บางบางสำเนียงก็ฟังยากนะคะ ขอบคุณที่ไลน์ให้ดูค่ะ ขอดูขอดูน้องหน่อย น้องต้าเหรอคะ เดินทางปลอดภัยค่ะพระคุณค่ะ คือเอาแปะไว้ยังสิ คือเอาที่สูบแปะไว้ยังสิ เอาไว้เรื่องนี้ ขอโทษขอโทษ
มันติดผม
<laughs> ก็นึกว่าเออเหงื่อยังไม่หายเหรอ ยูทูบเบอร์ของเรานะคะ ไปค่ะพี่น้องและนี่ขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับ